อะไรวะ
กล้องไหนนะคะ
ข้างไหน
กล้องตรงกลางเลยมองตรงเลย
โอเค อ่าหนึ่งสอง
มาแนะนำตัวหน่อยค่ะสองคนวันนี้มาร่วมงาน
โอเค สวัสดีค่ะ รักสุรักค่ะ
สวัสดีค่ะมู่หลานค่ะ
วันนี้มาร่วมงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้จะบอกว่ารักมาครั้งที่สองแล้วค่ะ แต่ก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มา
ใช
แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่เชิญเรามา
่ ใช่ค่ะจริงๆจริงๆวันนี้เป็นครั้งแรกของมูค่ะที่มาร่วมงานก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเหมือนกันค่ะที่ได้มาร่วมงาน
ส่วนตัวมีแบบว่าภาพยนตร์ที่อยู่ในใจของตัวเองไหม
ภาพยนตร์ภาพยนตร์ในวันนี้ใช่ไหม
เนี่ย ใช่ใช่ใช่ค่ะที่คิดแบบว่าดูผ่านมาแล้วแบบมันอยู่ในใจของเรา
ชอบพูดเลยตอนนี้คือสัปเหร่อยังยืนหนึ่งอยู่ ก็วันนี้ก็แอบมาเชียร์สัปเหร่อเหมือนกันค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นหนังเขาเรียกว่าอะไรนะหนังผีใช่ไหมที่แบบ comedy ด้วยแล้วรู้สึกว่ามันครบรสแล้วก็ทำเรามีน้ำตาชอบมากชอบมากค่ะ
อ่า
ส่วนมู่หลานนะคะเหมือนกันหรือเปล่า
จริงๆก็เรื่องอะไรดีล่ะแต่ว่าเมื่อกี้เรื่องพี่รักที่พี่รักบอกว่าสัปเหร่อใช่ไหมมูก็แบบเตรียมมาว่าแบบเอ๊ะมันจะแบบเข้มข้นหรือสนุกแค่ไหนอืมใช่เพราะว่าจริงๆชอบที่จริงมูอะชอบภาพยนตร์ไทยหลายเรื่องเลยค่ะ
ปีที่ผ่านมาก็คือภาพยนตร์ไทยเฟื่องฟูมากในความรู้สึกเราแบบ
มามาปีนี้รักรู้สึกว่าเป็นแบบปีทองของภาพยนตร์ไทยเลย
อืม
ส่วนเราเองสองคนตอนนี้ก็ก็กำลังจะมีผลงาน
<laughs>
ใช่ค่ะ
เร็วๆนี้เหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ปีนี้ก็มีภาพยนตร์นะคะ My Ex Wedding ค่ะปิ๊งรักคนที่เลิกเราจะเริ่มฉายเมื่อไหร่
ใช่เราเข้าฉายวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้นะคะ
ใช่ค่ะฝากด้วยค่ะรักรับบทเป็นอ่าเจค่ะเป็นพระเอกค่ะแล้วก็
ก็มู่รับบทเป็นเกรซค่ะซึ่งเป็นแฟนเก่าเขาเดินทางไปงานแต่งเขาใช่
เรื่องราว
เราชวนเขามางานแต่ง
ใช่มันมันก็คือแบบอลเวงเป็นหนัง rom-com romantic comedy
มันก็คือชื่อว่า My Ex Wedding
ใช่ My Ex Wedding
My Ex Wedding
อย่างนี้ก็แสดงว่าก่อนที่จะเป็น Ex เนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบแบบ
อ่าใช่
happy หวานแหววกันมาก่อนหรือเปล่า
เขาก็เป็นเขาก็เป็นแฟนเก่าเรามาก่อนแล้วเราก็อยากชวนเขาไปงานแต่งเราแล้วก็ความวุ่นวายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นในช่วงปาร์ตี้สละโสดนะคะ
ก่อนจะเป็น อือหือ
ก็ rom-com ก็ไปดูว่า comedy ขนาดไหนแล้วก็โรแมนติกระดับไหน
มีทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วก็
น้ำตา
น้ำตา
<laughs> ใครมีน้ำตา
<laughs> ไม่บอกอยู่แถวนี้นะคะคนมีน้ำตา
แล้วทั้งหมดที่ spoil มานี้แสดงว่าตอนนี้ก็คือแบบดูเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เรากำลังจะโปรโมทอยู่ค่ะก็
มีอะไรที่แบบจะพอ spoil ได้ไหมว่าถ้ามันแบบ on ออกมาแล้วแฟนคลับที่รออยู่จะมีแบบมีจิ้นมีหวานหรือมีแบบแบบเป็นแนวไหน
อืมมีทั้งรู้สึกว่ามีทั้งฉากโรแมนติกฟินมีแน่นอนได้จิกหมอนแฟนๆได้จิกหมอนแล้วก็เสียงหัวเราะแล้วก็น้ำตาทุกคนเอาทิชชู่มาด้วยนะ
ไม่รู้ว่าจะสงสารใครไม่รู้ว่าจะสงสารเจหรือ่ว่าสงสารเกรซ
<laughs> ใช ค่ะ
ก็รอติดตาม
แสดงว่ามันต้องมีแบ่งทีมใช่ไหม
มีทีมค่ะมีทีมแฟนเก่าแฟนใหม่แน่นอน
ทำงานด้วยกันครั้งแรกเป็นไงบ้าง
คือจริงๆเราสองคนสนิทกันมาอยู่แล้วค่ะเราทำงานร่วมกันมาอยู่แล้วแล้วก็เอ่อเป็นครั้งแรกที่ได้ทำงานแบบเป็นชิ้นโบแดงเลยก็คือแบบงานภาพยนตร์ตอนแรกๆก็มู่หลานแอบสับสนนะอันนี้พี่รักหรือว่าเจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราอะรู้จักกันแล้วก็สนิทกันแล้วพอมาทำงานอันนี้เจใช่ไหมอันนี้พี่รักใช่ไหมใช่มันจะมีแบบหลายๆ part
อย่างอย่าง girl love เรื่องอื่นๆบางบางเรื่องอาจจะมีร้อนแรงนะอย่างสายวายร้อนแรงอย่าง love scene หรือว่าแบบ girl love ในของเราแบบฉบับของเราเป็นยังไง
ของ รัก
love scene
นิยาม
ของรักคิดว่าเป็น story อีกมุมหนึ่งของความรัก
อืม
ความรักมันเป็นความรักอีก part หนึ่งเรื่องอื่นเขาอาจจะแบบไม่รู้ว่าร้อนแรงก็ร้อนแรงนะ
คือมู่รู้สึกว่าจริงๆอ่ะด้วยด้วยภาพยนตร์เรื่องเนี้ยค่ะเป็น sapphic เป็น girl love ก็จริงแต่ว่าด้วยตัว story อ่ะมันสามารถเกิดได้ทุกกับทุกเพศเลย
ใช่ใช่ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนใน story เนี้ยก็สามารถเกิดขึ้นได้
ใช่
ล่าสุด เอ็ม วี เพลงประกอบก็เริ่มปล่อยออกมาแล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะมีเพลงออกมา
ใช่มี trailer ออกมาแล้ว
มี trailer ออกมาแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะใน YouTube นะคะ trailer My Ex Wedding ค่ะ แล้วก็มีเพลงของพวกเราด้วย ตอนนี้ก็ปล่อยมาสองเพลงแล้วนะคะชื่อเพลงพร้อมแล้วก็เพลงให้
ใช่
แล้วก็ตอนนี้เหลือเพลงของสุรักษ์แล้วก็มู่หลานที่กำลัง
ใช่
อ๋อ
ทยอยปล่อยออกมาอีกทีหนึ่งใช่
กำลังจะตามออกมาค่ะ
อย่างของของเพลงของเรามันชื่อเพลงอะไรยังไงพอบอกได้ไหม
spoil ได้ไหม
เพลงของเราชื่อเพลงรักค่ะ
ใช่แล้วก็ของมู่ชื่อเพลงจบค่ะ
อา อ๋อ
คนละพยางค์เพราะเดี๋ยวเปลือง
ใช่
อืม
คนละพยางค์พร้อมให้รักจบสรุปจบไม่จบก็
ใช่ ใช่ซึ่งมันจะจบกับแฟนใหม่หรือจะจบกับแฟนเก่าก็เดี๋ยวต้องติดตามในภาพยนตร์
ในนิยามของเพลงของเราเป็นไงบ้างประมาณไหน
อืมเป็นเพลงรักรักรักที่แบบชวนมารักชวนมารักกัน
อันนั้นจบคือจบแบบ happy ending หรือเปล่า
จบแบบจบแบบเหนื่อยแล้วไม่ยอมปรับเข้ากันไม่ได้สักทีแต่ว่าไม่รู้นะว่าจะจบกับใคร
หมายถึงใครที่เข้ากันไม่ได้
ต้องรอ ไม่บอก
แฟนใหม่หรือแฟนเก่า
ไม่บอก
ไม่ไม่หลุดไม่หลุด spoil เลย
ถ้างั้นให้ฝากติดตามหน่อยว่าเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
หรือ
ค่ะ
ทั้งเอ็ม
ก็ยังไงก็
วี แล้วก็หนังเลยอา
อืม
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะในพฤศจิพฤศสิบสี่พฤศจิกายนนี้นะคะทุกโรงภาพยนตร์นะ
ใช่ค่ะ My Ex Wedding ปิงรักคนที่เลิกค่ะ
ซาเฮโย
ได้ ขอบคุณครับ
นี่ทำทำงี้ด้วยดิ
ขอภาพภาพนิ่งหน่อยนะครับ